สุขสบายดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ครับกลับจากวัดครับผม แวะผ่านทางจอมพระมาครับผม จอมพระมาเมืองลิงครับผม กำลังก่อสร้างนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับผม ใส่รถใส่ถนนทางนี่กะระมัดระวังนะครับผม ว่าแต่รถใหญ่รถน้อยครับผม ใส่ความระมัดระวังครับผมค่อยๆขี่ครับผม ทางเส้นนี้กำลังเฮ็ดครับผม ข้างหลังผมนี่ก็เป็นสะพานครับผม เป็นสะพานเก่าครับผมสะพานเก่าเอาออกครับผมกระเทศ สะพานใหม่เสริมขึ้นมาครับผม สะพานใหม่เสริมขึ้นมาผม จะเป็นขยายถนนเป็น น่าจะเป็นถนนสี่เลนครับผม ครับผมน่าจะเป็นถนนสี่เลนครับผมนี่ ครับผม กำลังก่อสร้างครับผม ใส่รถใส่ถนนกะพ่อแม่พี่น้องกะ ให้ใส่ความระมัดระวังนะครับเด้อ ใส่ความระมัดระวังครับผม ไปใส่มาใส่กะใส่ความระมัดระวังครับผมอันตรายครับผม กำลังเฮ็ดถนนใหม่ครับผม กำลังเฮ็ดถนนใหม่ครับผมนี่ เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ครับผม ถนนกำลังเฮ็ดครับผม อาจจะใช้เวลาอีกจัก โดนเตยอยู่ครับจังสีแล้วครับผมนี่ ผมเครื่องจักรคนกะ เต็มสองข้างถนนครับผมนี่ กำลังเร่งครับเร่ง เฮ็ดครับผมเพราะว่ากันหนาฝนเนาะครับเนาะ หนานี้มันหนาฝนครับผม ผม คนละมาเพิ่งกันเร่งครับผม บ่ได้ผ่านเส้นทางครับผมเส้นทางจอมพระครับผมมาเมืองลิงมา นี่แหละ